พักเบรกพักเบรกสวดมนต์ข้ามปี พักกินน้ำ นี่มีบริการกาแฟด้วยนะครับ แก้ง่วงพักเบรกก่อน ต้องต่อคิวนะครับคนไทยเขาต่อคิวนะครับ คนไทยเขาเป็นระเบียบนะครับ มีรถพยาบาลมา จอดสแตนบายไว้นะครับ คือเรียกว่าพร้อมเลยแหละครับ สวดมนต์ข้ามปีนะครับ ที่วัดกู้นะครับวัดพระนางเรือล่มของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้พักเบรกนะครับกินกาแฟกินอะไร กินน้ำเต้าหู้ มีหลายอย่างครับ ตัวเล็กๆก็ยังมาสวดมนต์ข้ามปีนะครับ นี่คือบรรยากาศ ข้างในนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วครับ พอพักเบรกคราวนี้ก็ยาวเลยครับยัน ตี 1เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กัน ข้างล่างก็มีนะครับไม่ใช่มีแต่ข้างบนนะครับ ทิ้งขยะก็ต้องเป็นที่เป็นทางครับ สวดมนต์ปีนี้ คนก็เยอะนะครับ ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ นี่คือสมุดลงทะเบียนนะครับ แต่เขาเก็บไปแล้ว จะมีหนังสือสวดมนต์ให้ทุกโต๊ะนะครับ วางไว้ นี่ก็จะมี หนังสือวางไว้ที่โต๊ะให้ทุกโต๊ะนะครับ หนังสือสวด ธรรมะนะครับ
นี้หนูไม่ได้เอารถมานะ สามีเขาเอาไปต่างจังหวัด เหมือนกันโอ้อันนี้โอ้มอไซค์น้องชายหนูก็สงสัย น้องชายไป
คนเยอะนะครับ ตอนนี้พักเบรกกินกาแฟ
ขนม ว่ากินบอก
กินขนมเอ้ยกินกาแฟ เอ้ยกินน้ำเต้าหู้แล้ว
ถือไป ถือไป กินขนมถือ
จะถืออีหยังมัน